ดีจ้าทุกคนวันนี้พี่กุ้งนางจะพาทำแกงส้มกุ้งชะอมไข่ค่ะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ โอ้โห ข้าวหมดหม้ออีกเช่นเดิมค่ะ หน้าตาน่าทานใช่ไหมล่ะคะ มาค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยค่ะทุกคนที่เราจะต้องมีเลยหลักๆเนาะ นี่เลยค่ะ พี่กุ้งได้มาเนาะ ก็จะมีกุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ วันนี้เต็มคำมากๆนะคะ แล้วก็ไข่ค่ะ วันนี้พี่กุ้งใช้3ใบนะคะ แล้วก็มะนาว2ใบ แล้วก็นี่เลย ชะอมสดๆค่ะ ได้มานะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาทำการเด็ดใบชะอมกันค่ะทุกคนเนาะ ใช้มือเด็ดค่ะทุกคนนะ หลายคนอาจจะใช้กรรไกรนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีหนามใช่ไหม แต่การที่เราใช้กรรไกรเนี่ยค่ะ เราจะไม่รู้เลยว่าอันไหนอ่อน อันไหนแข็ง เพราะฉะนั้นมือเรานี่แหละค่ะจะสัมผัสได้เนาะ พี่กุ้งก็ทำแบบนี้ไปนะคะ แล้วก็ลูดนะคะ เราก็จะได้แต่ใบแบบนี้เลยค่ะ แล้วพี่กุ้งก็ลูดนะคะ ทำแบบนี้จนเสร็จ ทีนี้เรามาจัดการค่ะ เจ้ากุ้งของเรานะคะ พี่กุ้งก็ตัดหนวดตัดปากมันออกนะคะ แล้วก็แกะค่ะ เพื่อที่เราจะเอาขี้ที่อยู่บนหลังกุ้งอะค่ะออกเนาะ วันนี้พี่กุ้งจะมีวิธีแกะมา2แบบนะคะทุกคน เราก็แกะตัวมันก่อนนะคะ แล้วก็เหลือหางมันไว้ค่ะ นะคะ แล้ว พอเราแกะเสร็จแล้วนะคะทุกคน พี่กุ้งก็จะใช้มีดนี่แหละค่ะในการผ่าตรงกลางหลังมันเลยนะคะ แล้วก็เขี่ยเอาขี้มันออกมา แล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะ นี่เลยนะ วิธีนี้ส่วนใหญ่ก็ทำกันนะคะ อีกหนึ่งวิธีค่ะ ที่แบบเราไม่ต้องผ่าหลังเนาะ ก็แกะตัวมันก่อน เหลือหางมันไว้ แล้วเราก็ใช้นี่เลยค่ะ เจ้าไม้จิ้มฟันนะคะ เราก็เสียบเข้าไปตรงหัว ตรงลำคอมันเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีไอ้ไส้นะคะ ไอ้ตัวขี้มันจะข้างหลังนะคะ เราก็ดึงออกมานะคะ ดึงออกมาเป็นเส้นเลยค่ะทุกคนเนาะ เราก็ทำอย่างนี้ไปทุกตัวเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาจัดการเจ้าชะอมของเราค่ะ ก็พี่กุ้งไปทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ใส่ไข่ไปค่ะ 3 ใบที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้ไข่กับชะอมนะคะ เข้ากันดีเลยค่ะ ค่อยๆคลุกเคล้าไปนะคะ ต้องให้มันทั่วกันนะคะทุกคน เวลาเราเอาไปทอดเนี่ย เจ้าตัวไข่เนี่ยมันจะได้สัมผัสกับไอ้เจ้ายอดชะอมเนี่ย คือได้ทั้งหมดเลยนะคะ พอเราคลุกเคล้าแบบนี้นะคะ เอาให้ทั่วถึงเลย เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจียวไข่กันเลยค่ะ พี่กุ้งก็ไปตั้งกระทะแล้วก็ใช้น้ำมันนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นิดๆ แล้วก็เอาไม้พายเนี่ยค่ะ เขี่ยมันให้รอบๆกระทะค่ะ การที่เราทอดวิธีนี้นะคะ ทุกคนมันทำให้เราใช้น้ำมันไม่เยอะค่ะ เนาะ พอน้ำมันเริ่มจะแบบร้อนแล้วเราก็ใส่เจ้าชะอมไข่ของเราลงไปเลยค่ะ อันนี้เราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ทุกคนอย่าใจร้อนใช้ไฟแรงนะคะ มันจะไหม้ซะก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาทำการนี่เลย ก็เขี่ยๆมันให้แบบเสมอกันนะคะ ค่อยๆทำให้มันเสมอกัน แบบนี้เลยค่ะ ทำแบบนี้นอกจากน้ำมันไม่อมน้ำมันแล้วนะคะ มันยังได้แบบแผ่นไข่ที่สวยกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อน เราก็ค่อยๆแซะดูนะคะ ด้านหลังอย่าให้มันไหม้นะคะ ค่อยๆแซะดู ถ้ามันยังไม่ได้ที่เราก็เนาะรอมันอีกสักนิดนึง ถ้าได้ที่แล้วนี่เลยค่ะ เราทำแบบนี้เอาจานมาคว่ำมันนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะทุกคน แล้วก็ใส่กลับไปใหม่ เพื่อให้อีกด้านมันสุกเสมอกันนะคะ เมื่อได้ที่แล้วนะคะ เราก็แงะดู เอาละค่ะ จากนั้นเราก็ใช้วิธีเดิมค่ะทุกคนเนาะ เอาจานคว่ำลงไปค่ะ นี่เลย แบบนี้สวยงามค่ะ ไปค่ะ เราไปแกงส้มกันเลยค่ะ อ้าว ต้องไปหั่นก่อนค่ะทุกคน พี่กุ้งเนาะ เราต้องไปหั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ ถึงจะไปแกงได้นะคะ เล่นแกงทั้งแผ่นอย่างนี้ โอ้โห นะคะ เอาละค่ะ เราก็ทำการหั่นเนาะ พอคำ ใครจะหั่นเป็นชิ้นแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่พี่กุ้งจะหั่นเป็นประมาณนี้ค่ะ เพื่อเวลากินเนี่ย มันจะ พอคำพอดีเลยนะคะ เราก็ทำการหั่นแบบนี้ไปค่ะ ให้หมดเลย เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่เลยล่ะค่ะ ของจริงแล้วเราจะต้องนำมันไปประกอบร่างค่ะนะคะ พี่กุ้งก็ตั้งหม้อค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เดี๋ยวปริมาณนี่เดี๋ยวพี่กุ้งจะบอกใต้คลิปนี้นะคะ ทุกคนไปอ่านได้เลยนะคะ และพี่กุ้งก็ใส่ เครื่องแกงค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไป เครื่องแกงส้มใต้นะคะทุกคน และพี่กุ้งก็ใส่นี่เลยค่ะ กะปิดีนะคะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ คนนิดนึงค่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือด พอมันเดือดแล้วพี่กุ้งก็ใส่ ดีเกลือนะคะ ลงไป 1 ช้อนชาค่ะ พูนๆหน่อย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนชาค่ะ พี่กุ้งปรุงเลยเนาะ แล้วก็คนเล็กน้อยค่ะทุกคน ปล่อยให้มันเดือดค่ะ พอมันเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นี่เลยค่ะ เจ้ากุ้งของเราค่ะ ใส่ลงไปเลย นะคะ เราใส่ไปให้หมดเลย จากนั้นนะคะ ให้มันเดือดนิดนึง พี่กุ้งก็ จะทำการ ปรุงเลยนะคะทุกคน เพราะว่าทุกอย่างคือกุ้งมันสุกง่ายค่ะ เนาะ แล้วไข่ชะอมของเราก็สุกแล้ว เพราะฉะนั้น เราปรุงเลยค่ะ พี่กุ้งปรุงด้วยนี่เลยค่ะ น้ำมะนาวเนาะ พี่กุ้งขอชิมนิดนึง ได้แล้วค่ะ รสชาติกำลังดีเลย ถ้าใครอยากจะใส่พวกปรุงรส ชูรสได้เลยนะคะ ตรงจุดนี้เนาะ จากนั้นพอมันเดือด พี่กุ้งก็ใส่นี่เลยค่ะ ชะอมไข่ของเราลงไป แค่นี้เองค่ะทุกคน แล้วก็ให้มันเดือดนิดนึงนะคะ เพื่อมันจะได้ เข้ากับเครื่องแกงน้ำแกงของเรานะคะ เห็นไหม น่าทานใช่ไหมล่ะคะ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะทุกคน กินกับข้าวสวยร้อนๆ กินกับปลาเค็มนะคะ ไข่เจียว โอ้โห บอกเลยว่าข้าวหมดหม้อ สำหรับคลิปนี้ พี่กุ้งนางขอบคุณมากค่ะ